เรามาทำธุระที่ในตัวเมือง แล้วก็ขับรถวนมาทางคูเมือง เราจะไปที่หลังมช.มาดูข้าว สีฟ้า ร้านนี้คนเยอะ ดีมาก ทานข้าวเสร็จก็มาที่ อำเภอแม่วาง มา แวะดูช้างที่ ตะวันริเวอร์ไซด์
หืม น่าจะไม่ตองนะ
ใช่ก้าวหลังนั่นแหละ
เดี๋ยวทำกันเลย
เยอะๆตัวทับนะลืม
อืม
เดินข้ามสะพานสลิงมานี่ ก็จะเป็นปางช้างภูตะวัน
มีร้อยจังยามน้ำบ้าง
อืม
เป็นน้ำสบายเลย
อืมสบายเลยอะ
นี่ก็จะมี แม่น้ำ ลำธาร ไว้สำหรับล่องแก่ง
เออสวยเลยอะ
นั่งแพ
เนาะ เดี๋ยว
เป็นแพไม้ไผ่
งานแบบเก๊กเลย
มันก็จะมาส่งน้องช้าง
อืม
ไม่ไปไหนด้วย
น้อง น้อง
ชื่ออะไรครับ
ส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นนักท่องเที่ยว
น้อง
ชื่ออะไรครับ
ฝรั่ง
น้องชื่ออันหยาง
นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเยอะ
ตามรับอยู่ในค่ายกันเนาะ
อืม
แต่ได้มาเลยที่ตัวรับมันเดียว
เออ
นี่ก็เป็นช้างแม่ลูก
ไอเสื้อไปเสื้อเลย ไปรับต่างคูเลย
ไหวไหม
อืม
เป็น ลุก
ลูกนอนเล่นแล้ว
มันดีไหนนะ
เราก็ไปเอาหญ้าข้างๆนั่นแหละเอามาให้เขา
อืม
ที่นี่ไม่เสียค่าเข้าชมนะคะ เดินเข้ามาได้เลย มาชมได้เลย
เรื่องง่ายทำไม
เขาจะมีบ้านพักมีที่พักเป็นเหมือนรีสอร์ท สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมานั่งช้าง เดินป่า
3 เดือนอยู่ครับ เท่าไหร่นะ
อืม ปี 3 เดือน
ปี 3 เดือนปี3ปีหนึ่ง3 เดือน
มาแล้ว
คำแก้ว คำแก้ว
คำแก้ว
คำแก้วไปเล่นน้ำมาแล้วลูก
<laughs> คำแก้วไล่หมานะ
คำแก้วไปเล่นน้ำมาแล้ว จะเดินป่ากับ
อ๋อ โอ้ยคำแก้วอย่าเบียดเราสิ
ช้างเด็กก็จะขี้เล่นหน่อย
เรากันกับเว้ย
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
เดินลงมานิดนึงก็จะเป็นร้านกาแฟเป็น
ได้ค่ะได้
ร้านอาหารด้วย
โอ้ มีปลาคาร์ฟด้วย
จะอยู่ติดกับ แม่น้ำเลย เราจะ มองเห็น นั่งดูวิวได้ ตรงเนี้ยสบายเห็นไหมคะ มีการเนี่ยนั่งแพไม้ไผ่เนี่ย ท่องเที่ยว
นู้นนู้นนู้น
น้ำใสบรรยากาศดีอากาศดีมากค่ะ
อืม
มานี่มาถึงที่ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงขุนวางแล้วนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นจุดลงทะเบียน เข้าชม ส่วนใหญ่ที่มาก็จะมาดูต้นซากุระ ส่วนใหญ่จะเป็น ไม้ดอก พวก ตระกูลไม้ดอกที่เหมาะสำหรับอากาศหนาว
หาในโน้นไหม
เห็น
นี่ก็เป็นรถพระที่นั่ง ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ที่ท่านไว้ทรงงาน สถานีเกษตรหลวงขุนวาง รถที่พระองค์ใช้จริงนะคะ รถคันนี้ เขาก็จะมาจอดแสดงไว้ที่ สถานีเกษตร เดินลงมานิดหน่อยก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นอุโมงค์ ต้นซากุระ ต้นนางพญาเสือโคร่ง เราก็มาอีกที่หนึ่ง ที่สวนลุงเปา จะเป็นสวนญี่ปุ่น เป็นลานกลางเต็นท์ ใต้ต้นนางพญาเสือโคร่ง ขับมาค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเตย่าฟาร์มวิว ที่นี่จะเป็นที่ปลูกต้นบ๊วย ต้น
Hello.
นางพญาเสือโคร่ง
Hello.
แล้วก็จะมีเนี่ยให้ชมน้องแกะ
Hello. อ๋ออาหาร
เสียค่าเข้าชมเนี่ยรู้สึกว่าคนละ200
รวมไปด้วยไหม
บาท แล้วก็มีพวกแครอท พวกอาหารสำหรับไปให้กระต่าย แล้วก็แกะ
น้อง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 เร็วนี่
ที่นี่
น้องน้อง
เหมาะสำหรับเด็กนะคะ เพราะว่า
น้องน้อง
เพลิดเพลินดี อากาศก็ดี
เร็ว
ดอกไม้ก็สวย แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงให
น้อง้น้องนี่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 
เราได้ชม
น้องน้อง
หลายชนิด ปลาคาร์ฟอะไรก็มี
นี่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 
บัตรที่เราซื้อมาเนี่ย เราสามารถนำไปแลกน้ำได้ แต่วันนี้ที่น้ำมนต์มาเนี่ย คือมาค่ำ มาเย็นแล้วอะ ร้านเขาก็ปิดแล้วอะค่ะ เลยไม่ได้เครื่องดื่มสถานที่เขาตกแต่งสวยค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นพวกดอกบ๊วย หรือดอกท้อก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เนี้ยคือต้นนางพญาเสือโคร่งต้นเล็กๆ อากาศก็จะหนาวทั้งปีอากาศดีทั้งปีอะค่ะ พูดง่ายๆ
เตย่า ฟาร์มวิว
จะเป็นด้านหน้า จะปลูกดอกเสี้ยนเอาไว้ แถวๆนี้ก็จะมีการปลูกผัก ปลูกสตรอเบอรี่ เห็นไหมคะว่าเป็นภูเขาล้อมรอบเลย นี่เราก็เดินทางกันต่อ ที่ผ่านมานี่เราก็แวะมาหลายที่นะคะ เราก็แวะอุโมงค์ซากุระขุนวางมั่ง สะพานซากุระเราก็แวะ แต่ไม่ได้ลงคลิป แค่ถ่ายรูปมาเฉยๆ เพราะว่ามันเย็นแล้ว แล้วเราก็ยังไม่ได้หาที่พัก ยังไม่ได้จองที่พัก เรากำลังเดินทางไปบ้านขุนกลาง ซึ่งอยู่ในอำเภอจอมทองนะคะ เขตของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะทำการเกษตร ปลูกต้นเบญจมาศไว้ขายดอก แล้วก็ปลูกผักต่างๆ ถนนที่มานี่ก็ดีค่ะ ถนนดี
รับประทานง่าย
ไม่น่ากลัว
อาหารชนิดน้ำ น้ำมันเขียวตราโพดาวหรือว่าจะเป็นชนิดครีมก็เลือกสรรเอาคุณผู้ฟังนะเจ้าสามารถติดต่อสอบถามเวยแก่เดี๋ยวมันจะสุกละ
แล้วก็ไม่ได้ชันมาก
เดี๋ยวรอกันเดี๋ยวกันแน่แล้วแม่ตั้งไปเอาอัน
เห็นไหมคะที่ว่า คลุม
ประกาก่อน
พลาสติก เนี่ย
แต่ว่า
คือ
ทำเดียวกันใจเย็นๆถ้าอย่างน้องเจอู้เลยจริงนะเจ้าเหมือนเราอู้เลย
ที่สำหรับปลูกต้นเบญจมาศ
ดอยช่วยย่ามันมีรถบ้านกันเบ
อะไรกันเลยเหรอน้องเจ พูดเร็วเกิน
แป้ง
ถ้าเป็นช่วงกลางคืนเนี่ยเขาจะ
อืม
เปิดไฟ เต็มทั่วทั้งภูเขาเลย สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง นี่เรามาถึงที่พัก บ้านกระโจมดอยแล้วนะคะ ก็จะมีเต็นท์แบบกระโจม แล้วก็เราก็เลือกนอนบ้านนะคะ คืนละ 1,500 บาท นี่เราก็ ลงมาที่อำเภอจอมทองอีกวันหนึ่งแล้ว มากินก๋วยเตี๋ยวพรศรีเลิศรสก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อย พออีกวันหนึ่งเดินทาง มา นอนที่แถวบางเข็มนี่มาเพชรบุรีแล้ว มาที่ ร้านใบตาล อันนี้ก็เป็นการ เป็นรูปภาพที่ ชมดอก นางพญาเสือโคร่งนะคะ ให้ชมบรรยากาศสวยๆ ดอกไม้สวยๆ เนี่ยเห็นน้ำตกด้วย อันนี้ค่ะที่พักคืนละ 1,500 เนี่ยกลางคืนจะสวยมากเลย นี่ก็เป็นสตรอเบอรี่ที่ชาวบ้านปลูกอร่อยมาก ขอบคุณที่รับชมค่ะ